เธอ เธอ
หยัง
พรุ่งนี้วันอะไร
วันจันทร์
ฮะ
วันจันทร์
วันจันทร์อ่ะวันจันทร์ที่เท่าไหร่
12
แล้วมันเป็นวันอะไรอ่ะ
ก็วันจันทร์ไง
อื
วันจันทร์ไง
ม มันเป็นวันอะไรอ่ะเธอ เธอคิดดีๆ
วันหยังไม่รู้
เธอคิดดีๆไม่รู้วันพรุ่งนี้วันอะไรลูกฮะ
บ่ฮู้แม่บ่ฮู้หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
เอา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DZ Channel นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอะไรไปถามแฟนดีกว่าเผื่อเขาจะรู้นะคะว่ามันเป็นวันอะไร เธอ เธอ
หยัง
พรุ่งนี้วันอะไร
วันจันทร์
ฮะ
วันจันทร์
วันจันทร์อ่ะวันจันทร์ที่เท่าไหร่
12
แล้วมันเป็นวันอะไรอ่ะ
ก็วันจันทร์ไง
วันจันทร์ไง
มันเป็นวันอะไรอ่ะเธอ เธอคิดดีๆ
วันหยังไม่รู้
เธอคิดดีๆไม่รู้วันพรุ่งนี้วันอะไรลูกฮะ
บ่ฮู้แม่บ่ฮู้หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
เอา พรุ่งนี้วันอะไรคะ
วันสอง
บ่รู้แม่บ่รู้คือกัน
เอาเธอพรุ่งนี้วันอะไร
วันจันทร์ จันทร์ที่12
มันเป็นวันอะไรคิดดีๆเนี่ยโอ้โหปฏิทินอยู่บนหัวเลยอะ
เดือนหยังนี่
เดือน July July month
อิหยังจุลาย
July
ภาษาไทย
กรกฎาคม
เอ้า วันเกิดตัวนี้
วันเกิดใคร
วันเกิดเมตัวนี้
มีอะไรให้เขาไหมอ่ะ
หนูจะเอา KFC พิซซ่า แล้วก็เค้กให้แม่
โอ้โห เอาลูกมีของให้แล้ว
มันนี่
มันนี่ มันนี่
พรุ่งนี้
บูบี้
เดี๋ยวหนูซื้ออะไรให้นะ
มันนี่
มันนี่
โอ้ยอีกแล้วเมย์ก็อยู่นั่นไงน่ะ
มันนี่
โอ้
ฮะ You have money?
หนูไม่มีครับ
No have เหรอ
หนู จะเอาอะไรนั้นให้แม่
ใครซื้อมา
กล่อง
ไหนบอกว่าหนูซื้อ
ว้าว
เอาเธอ
ฮะ
มีอะไรให้เขาไหมอ่ะ
บ่มีหรือ
ทำไมไม่มี
อยากได้หยังซั่นน่ะ
ต่างหู หูทอง
หนูให้ของขวัญไอ้เซนเอามาก่อน เซนคอ
ไม่ใช่เซนตาคลอส เซนตาคลอส
เดี๋ยวซื้อมาให้มื้ออื่นน่ะอันละ20 บาทน่ะ
โอ้ยเขาหลาย20แล้วตั้งแต่เขาเจาะหูมา
เออ
เขารวมเงินนี่พอซื้อ
เอ้ย
แบบเป็นทองได้แล้วนะ
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ต่างหูนะสรุปแล้วต่างหูนะ
เบิ่งก่อนเบิ่งเงินก่อน
โอ้ย
แม่ถ้างั้นเอาอย่างนี้
เอายังไงอ่ะ
ค่อยซื้อก็ได้
อุ้ย
ก็ได้
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวหนูให้ของขวัญแม่ ไปเลยเดี๋ยวหนูไปเอาให้นะ
เป็นเล เป็นเล
เล ที่พ่อซื้อมา
ไปซื้อมาวันเนี้ยเนี่ยนะแล้วพ่อซื้อเนี่ยนะ นี่นี่
ช่างกล้าบอกว่าเป็นเงินตัวเองเนาะโอ้ จ้า
โอเคพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ต่างหูใช่ไหม
บ่รู้เบิ่งก่อน
รู้แล้วใช่ไหมคะว่าพรุ่งนี้วันอะไร ก็เดี๋ยวจะมารอลุ้นกันนะคะว่านางจะซื้อต่างหูมาให้หรือเปล่า อยากได้มากคือใส่คู่ละ20 บาท20 บาทอะหลายคู่มากถ้าเกิดมารวมเงินกันนะ ก็คงแบบ คงจะได้แบบเป็นทองแล้วจริงๆนะคือมัน20 บาท20 บาทหลายคู่มากแล้วอะ ก็อยากใส่แบบเป็นทองมั่งอะก็ครั้งแรกที่จะแบบว่าได้ใส่ต่างหูแบบเป็นทองอะไรอย่างนี้ ก็มารอลุ้นกันนะคะ นางกลับมาแล้วทุกคนดูนะคะว่านางจะมีอะไรให้หรือเปล่า
<laughs> ไม่มี <laughs> อะไรอ่ะ
เอา ต่างหูไงต่างหูอะไรที่เขาบอกอ่ะ
อยากได้อะไร เอ้า ก็วันนี้เคอร์ฟิว
เอา
ร้านทองปิดแล้ว
เธอไม่ได้ซื้อก่อนเคอร์ฟิวหรอ
ไม่ได้ออกไปนอกบริษัทเขาไม่ให้ออกไปข้างนอกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ๋อ มานี่ มานี่ วันนี้วันเกิดยาย เนาะมีเงินวันเกิดยายใช่ไหมลูกหนูมีอะไรให้ยายหรือเปล่าอ่ะตาไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ
นี่ไง ยำนี่ไง
โอ้ย ทำซุกี้ให้กินเนี่ย
นี่ลูกชิ้นก็มี
หม้อเบลอเลย
ลูกชิ้นก็มี
โอ้โหให้ลูกกินเถอะ ไม่ดีกินไหมลูก ไส้กรอก
กินครับ
งอแงมันเด็กไปได้นี่
โอ้ยเธอต้องอยู่ในกระเป๋าแน่เลยมีใช่ไหม มีใช่ไหม
<laughs> ไม่มีโอ้ยมีเงินหลบพ่อ
อ่ะพี่ดี ลองกินดี
ทำไมเป็นสีนี้อ่ะแม่
ๆนมมั้งมันเป็นนม
ชอบกิน
เอา เร็วๆต้องมีแน่เลยอย่าลีลาอย่าลีลา อย่าลีลา
ไม่รู้อะไรไปดูเอา
อุ้ย ของออโรรา ไหนดูใช่ลายที่เขาบอกหรือเปล่าพี่ดีเอา
ไม่รู้ ดูเอาโอ้ยร่วง
เสียงลงหน่อย อุ้ย ใช่ด้วย วางหู
ซื้อมา 29 บาท
โอ้ยไม่ใช่ กี่บาทน่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ มันมีป้ายบอกอยู่นี่
ป้ายไหนไม่มีบอก
มีดิ
บ้าบอใครจะมาเขียนราคาบนกล่อง
มี
ไม่มีหรอก
มันมีป้ายบอกอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
เนาะ
เนี่ย
ไม่มีบอก
ไม่ใช่เขาดึงออกหรอ
น่าจะใช่
ขอบคุณนะคะ
เออให้มันรู้จักซะมั่ง งอแงเหมือนเด็ก
พอแล้วไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย